สวัสดีครับ ช่อง PARAT PHA PAI วันนี้ เราจะพาไปดูเส้นทางการรับญาติหรือผู้โดยสารที่สนามบินสุวรรณภูมิ เราไปกันเลยครับ ในการเดินทางครั้งนี้นะครับ เราใช้ถนนหมายเลข 7 หรือถนนมอเตอร์เวย์นั่นเองนะครับ เพื่อจะขับเข้าไปยังสนามบินสุวรรณภูมิ เมื่อเราถึงมอเตอร์เวย์นะครับ เราก็จะสังเกตป้ายกรุงเทพนะครับ เราก็ขับตรงไปทางกรุงเทพ แล้วก็จะสังเกตป้ายนะครับ บริเวณถนนของมอเตอร์เวย์นี้จะมีป้ายสัญลักษณ์เครื่องบินนะครับ ซึ่งบ่งบอกให้ทราบว่าเราจะสามารถใช้เส้นทางนี้ไปที่สนามบินสุวรรณภูมิได้นะครับ เมื่อถึงด่านเก็บเงินลาดกระบังนะครับ ก็เสียค่าบริการ 100 บาทนะครับ ที่เราเดินทางจากถนนหมายเลข 36 ตัดมาถนนหมายเลข 7 ถนนมอเตอร์เวย์นะครับ ค่าบริการจุดนี้ก็ประมาณ 100 บาทนะครับ หลังจากที่ออกจากด่านเก็บเงินตรงนี้นะครับ ก็ยังคงใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์นะครับ ก็จะเห็นป้ายสุวรรณภูมินะครับ เราก็ขับตรงไปนะครับ จุดสังเกตนะครับถ้าเราผ่าน สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า คุณทหารลาดกระบังทางด้านซ้ายมือนะครับ ทางออกของเราก็จะอยู่ทางซ้ายมือด้านหน้านะครับอีกไม่ไกล สังเกตป้ายนะครับทางช่องแรกก็จะเป็นป้าย สถานีส่งสินค้านะครับช่อง 4A สำหรับของที่เราจะไปสุวรรณภูมิก็จะเป็นช่อง 4B นะครับ ด้านหน้านะครับทางซ้ายมือช่องแรกนะครับจะเป็น ช่อง 4A นะครับ ถัดไปจะเป็นช่อง 4B ที่เราจะไปสุวรรณภูมินะครับ สังเกตป้ายสุวรรณภูมิขับ ออกซ้ายมานะครับ บนถนนก็จะเห็นสัญลักษณ์ รูปเครื่องบินนะครับ ตรงไปข้างหน้าก็จะเป็นสนามบินสุวรรณภูมิที่เราจะไปกันนะครับ เมื่อเรา ขับตรงไปนะครับ ให้สังเกตป้ายอาคารผู้โดยสารนะครับ เมื่อผ่านป้ายอาคารผู้โดยสารไปนะครับ อีกระยะทางที่จะถึงก็ประมาณ3 กิโลเมตรนะครับ เมื่อพอขับตรงไปก็จะมี2ช่องทางให้เลือกนะครับ ซึ่ง จะมี ไปลานจอดรถนะครับหรือไปยังอาคารผู้โดยสารนะครับ ให้เราได้เลือก จะเห็นช่องทาง2ช่องทางนะครับ ตรงไปเป็นลานจอดรถ ฝั่งทางด้านซ้ายมือจะเป็น เส้นทางไปยังอาคารผู้โดยสารนะครับ เราจะไปทางซ้ายมือ แล้วก็สังเกตป้ายผู้โดยสารขาเข้านะครับ และในครั้งนี้นะครับเราก็จะขับไปยังอาคารผู้โดยสารขาเข้าเลยนะครับ ป้ายอาคารผู้โดยสารขาเข้านะครับ ขับตรงไป เมื่อเลือกช่องทางผู้โดยสารขาเข้าตรงนี้นะครับ เมื่อขับเข้าไปจะมีช่องทางเราเลือกใช้ช่องทางรถยนต์ส่วนบุคคลนะครับ จุดที่เราจะรับผู้โดยสารหรือรับญาติที่เดินทางมาก็จะอยู่ทางด้านหน้านะครับ ถึงจุดนี้เราก็ชะลอรถนะครับ เพราะว่าอาคารที่เราจะมารับผู้โดยสารหรือรับญาตินะครับ ผู้โดยสารขาเข้าตรงนี้จะอยู่ทางด้านหน้านะครับ ให้เราชะลอความเร็วนะครับ เพราะว่าปกติแล้วจะมีรถจำนวนมาก การมารับผู้โดยสารนะครับ หรือญาติที่เราจะมารับนั้นควรจะเช็คเวลากันให้ดีนะครับ หากมาก่อนเวลานะครับ แนะนำให้ไปจอดที่ลานจอดรถนะครับ ถ้าหากมาก่อนแล้วมารอที่บริเวณนี้จะทำให้การจราจรติดขัดนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะพยายามให้เราออกไปจากจุดบริเวณนี้นะครับ ไม่ให้จอดนะครับ หรือหากใครมาขับมาบริเวณนี้แล้วนะครับ แต่ญาติยังมาไม่ถึงนะครับ เราก็สามารถขับวนออกไปนะครับ เพื่อกลับมารับใหม่ได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ